ศูนย์ป้องกันปราบปรามการทุจริตนะครับของผู้อำนวยการธานินทร์ เปรมปรีก็ได้เสนอ สำนวนความเห็นนะครับพร้อม พยานหลักฐานต่างๆนะครับต่อกรมนะครับผมในฐานะอธิบดีก็ได้เห็นชอบนะครับลงนามสรุปความเห็นส่งคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตคือป.ป.ช.ไปแล้ว โดยมีความเห็น นะครับประกอบเรื่องที่ส่งป.ป.ช.ว่านายแพทย์วิทิต อัจฉเวชกุลผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเข้าข่ายกระทำความผิด2ข้อหา คือความผิด ว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐก็คือเรื่องพรบฮั้วแล้วก็ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157นะครับว่าปฏิบัติหน้าที่ โดยมิชอบนะครับก็มีอยู่3ประเด็นหลักด้วยกันนะครับ เดี๋ยว3ประเด็นหลักนี่ผอ.ธนินจะสรุปให้ฟังนะครับ ขณะนี้เราได้นำผล การตรวจสอบพร้อมความเห็น ว่าผอ.วิทิตมีเข้าข่ายความผิดเนี่ยส่งถึง สำนักงานป.ป.ช.เรียบร้อยและส่งถึงสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน สำหรับ3ประเด็นที่เราพบว่าเข้าข่ายความผิดเนี่ยยังไม่ใช่ประเด็นทั้งหมดนะครับยังมีประเด็นอื่นอีก